ไม่พอใจได้
อ๋อเออไม่พอใจอยากไม่เอาละ
อ่า อ่า
มันเราไม่ขาดทุนเหรอ
ไม่เป็นไรครับเราเอาชื่อเสียงไว้ก่อนเราอย่าไปเอาตรงนั้นขาดทุนใช่ไหม
เราเอาคุณภาพไปก่อน
เอาคุณภาพไว้ก่อนครับลูกค้าไม่พอใจปั๊บเราคืนเงินให้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
อ๋อ เราติดเสร็จแล้วแล้วทีนี้ มันเสียงมันไม่ได้แล้วนะก็บริการ service
ใช่ครับฟรี
หลังการขาย
ตลอด
ตลอดชีวิต
แล้ว สินค้าเราเป็นบางชิ้นนะที่เราสามารถที่ว่าเรารับประกันตลอด
รีโมทการขโมยนี่ก็สำคัญเลยทีเดียวเวลาจอดรถไว้ไกลๆแล้วเราออกเข้าไปเดินออกมาไปดูหนังออกมารถไม่อยู่ละ
ครับ ไม่มีการขโมยขโมยได้อะ
มีแบบ เวลาเราดูหนังอยู่ใช่ไหมนะเราไม่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ
จะมีแบบระบบถ้าเกิดใครมันยุ่งกับรถเรามันจะมีแบบเหมือนระบบสั่นแบบโทรศัพท์ไหม
มีครับมีครับมีครับ
เขาเรียกว่าระบบอะไรอะนะ
เขาเรียก two way อย่างนั้นรีโมทการขโมยเป็นระบบ two way
อย่างผมล็อกรถปุ๊บเข้าไปดูหนังปั๊บ
ปั๊บรถเรามีสัญญาณมีใครมารถปั๊บเนี่ย
มีใครจะมาขโมย อ่า
รีโมทอยู่กับเราใช่ไหมมันก็จะสั่นหรือร้องเหมือนโทรศัพท์มือถือครับเหมือนกันเหมือนกันลักษณะ
อืม อ๋อ อ๋อแล้วทีนี้
กัน
มันขโมยไปแล้ว
เอาแบบ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราอยู่ที่ไหนมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวนั้นก็มีครับว่าตัวนั้นก็พวก GPS อะไรเงี้ยระบบตัดติดตาม
อ่า อ่า
ตัวนั้นก็มีทำอยู่ครับมีอยู่เหมือนกันแต่ก็น้อยลูกค้าจะก็น้อยหน่อย
มี อ๋อ
แต่ถ้ารีโมทการขโมยเนี่ยแทบทุกวัน
อืม แต่ผมว่าก็ดีนะเวลาเอารถไปเราจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ครับครับตรงนั้นก็มี
แต่
แต่อาจารย์ตรงนั้นมันจะให้เงินสูงหน่อย
แต่ <laughs> แต่ผมว่ามันน้อยมากเลยที่จะได้รถ <laughs> ยังไงก็ดูแลรถตัวเองให้ดีๆนะ
<laughs> นะ ใช่เราติดป้องกันไว้ก่อน
เวลาล็อกรถ ซื้อโซ่มา
ป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยล็อกแต่พวกล็อกอะไรเราก็มีนะครับ
<laughs> อ๋อ อยากจะย้ำว่าไอ้ร้านเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามองแค่ว่าร้านเล็กแล้วมันไม่อยากเข้า
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากเห็นร้านใหญ่แล้วอยากเข้าแต่ถ้าเกิดเข้าไปร้านใหญ่ๆเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียตังค์เยอะหน่อย
อ่า ครับ
คุณภาพก็ใกล้ๆเคียงกับร้านเล็กๆแต่ถ้าเกิดร้านเล็กก็ในเศรษฐกิจเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเบาๆหน่อยเบา
ใช่เพราะร้านแต่ว่าร้านเราเล็กๆอย่างนี้นะแต่ว่าเราทำแบบเหมือนกันเองครับ
ๆพูดไป
ใช่ไหม
ไม่เชื่อก็ลองเข้ามาอุดหนุน
ใช่
<laughs> ก็ลองเข้ามาสอบถามกันดู
ลองดู ครับ
เอาละนะเฮมตอนนี้เรามาถึงตัวท็อปเลยของที่นี่
ครับ
ตัวท็อปไหม
รถโชว์รถโชว์
รถโชว์
ครับรถโชว์
มีตัวเดียวตอนนี้มีตัวเดียวแต่ต่อไปก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้เอง
ก็ มันก็มีตามหัวร้านมีตัวหนึ่ง อ่า ใช่
แต่นี้คือตัวแบบ basic basic เท่านั้นแต่ basic นี่ไม่ใช่ว่าจะย่อยนะ
ครับ
ตุ้มตามตุ้มตามเลยทีเดียว
ครับ อันนี้ก็สไตล์รถแบบรถโชว์ครับ
อ๋อรถโชว์สีสันฉูดฉาดบาดตาวัยรุ่น
รถโชว์ สีสันครับอ่า
เห็นแล้วร้องจี๊ดเลยทีเดียวถามก่อน
อ่ะ
ทั้งคันเลยเท่าไหร่ เอาแบบไม่เอาแบบโกหกกัน
<laughs>
เอา
ก็อยู่เฉพาะเครื่องเสียงก็อยู่ประมาณ200,000กว่าบาท เฉพาะเครื่องเสียงนะ
เฉพาะเครื่องเสียงไม่เกี่ยวกับรถใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไอ้รถนี้ไม่เอาเอาเครื่องเสียงอย่างเดียว
เอาไม่เอา อ่า
200,000 กว่าบาท
200,000กว่าบาท
เบ็ดเสร็จเลย
เป็นเสร็จครับ
ราคาหนักเหมือนกันแล้วนะเอาครับนะตอนนี้มานั่งอยู่ในรถแล้ว
ครับ
มันก็ฉับกระเฉงเลยทีเดียวก็อยากจะออกไปรับสาวๆซะหน่อย
สาวนั่งไม่ได้ครับ
แล้วสาวๆจะนั่งไหน
นั่งไม่ได้ <laughs> เราเลยมีเบาะแล้วตัวเดียว
<laughs> อ๋อนี่คือรถโชว์
รถโชว์ครับ
รถโชว์ไม่ได้ใช่รถสาวๆ
ไม่ได้รถรับสาว
ถ้าเกิดอยากจะนั่งก็ข้างหลังก็มี
รับสาวก็มีคันหนึ่ง
ดีไซน์นะดีไซน์เองใช่ป่ะทำเองเลย
ช่างเรามีดีไซน์แล้วช่าง
ร้านเรา ตกแต่งเองเลยไม่ต้องไปตกแต่งร้านอื่นมาร้านนี้ก็ครบครันเลย
ครับ ว่าไม่ครับของในทั้งคันแล้วก็ทำหมดไม่มีคนอื่นมาทำ
เนี่ยอย่างที่เราพูดมาก็คืออยู่ในรถคันนี้หมดเลย
ครับ ของหน้าร้านที่มีเห็นอยู่คือรถอยู่ในรถคันนี้มีทั้งนั้นเลย
อยู่โอ้ยมาอยากจะได้
อ่า ได้ครับ
เสียงแบบไหนมาลองรถคันนี้ก่อน
อ่า เพราะเราของขายเราของรถโชว์ผมใช้ชิ้นเดียวกัน
อ๋อ
ผมไม่ได้ว่าของรถร้านโชว์ต้องดีกว่าเลิศกว่าไม่ใช่
เราใช้
เหมือนกันครับ
ของในร้านของเราเลย
ใช่ครับของในร้านเรามีในรถเราก็มีเหมือนกัน
อืม เออทุ่มทุนสร้างกันเลยทีเดียวรถคันนี้ เยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ
ไฮเทคสุดๆรถคันนี้เคยไปออกโชว์ที่ไหนบ้างนะ
โอ้ไปทั่วครับ
ได้รับ
งานใหญ่ๆก็ไปพวกงาน Music Countdown พัทยา
อ๋อแล้วก็งานต่างๆของพระอาจารย์ที่จัดงานอีเวนต์เรื่องเครื่องเสียงนะก็จะไปหมด
เขาจะขอรถเรามาเราจะไปร่วมกับเขาใครผมช่วย
อ๋อ
บางที่บางทางไม่เอาสตังค์
หลากหลายร้านมาเจอกันเนี่ยร้านน้าแพ้ไหม
ครับ
หรือว่าเรา
ไม่
แต่คนชอบ
แพ้ครับครับ
พูดมานานแล้วอยากจะฟังเสียงซะหน่อย
ครับ ได้ครับ
เอาเลยนะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
ลุยเลย
Keep me partying to the AM.
เอาละครับน้องฮิมตอนนี้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียง
อ่า
ทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในร้านนะนี่คือหมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปเกือบ3 ชั่วโมงติดฟิล์มใช่ไหม
ครับ ใช่ประมาณ
ถ้าเกิดใครอยากจะติดฟิล์มร้านนะนี่ต้องเอารถมาจอดไว้แล้วไปที่อื่นต่อได้เลย
ได้มาทิ้งไว้ก่อน
นะอีก 3 ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาเอา
ไม่ต้องเสียเวลาการรอ
เนียบเลยนี่งาน
เนี่ยครับ กลับมาดูได้รับประกัน
เจ๋งดี รับประกัน
รับประกัน
ถ้าเกิดติดไปแล้วมีปัญหาอะไรกลับมาอีกอ๋อโห
ใช้ไม่ได้ไม่ดีกลับมา รอทิ้งเลยติดให้ใหม่
service ตลอด24 ชั่วโมง
<laughs>
<laughs> เอาละเอาเวลาเปิดเวลาปิดกัน
อ่า
เปิดกี่โมงครับนะ
ผมเปิด9 โมง 9 โมงเช้าเช้า
เปิด 9 โมงเช้า อ่า
ตอนช่วงเย็นก็ จริงๆแล้วก็ปิดดึกแต่ว่าช่วงประมาณหลัง6
อืม
โมงแล้วจะไม่รับงานแล้วคือทำงานหน้าร้านให้มันเสร็จ
อ๋อ อ๋อ
แค่นั้นเอง
แล้วบริเวณที่ตั้งตรงไหนเอ่ย
บริเวณก็อยู่ สุขุมวิทนะพัทยาใต้ ปากซอย5 54
อืม
เรียกกันว่าปากซอยหนองกระบอก
ทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรนะครับมีไหม
089
089
21แล้วก็555 4ตัวแล้วก็8
ยังไงก็จะขึ้นด้านล่างจอไว้ให้ดูถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรอยากจะทำอะไรก็โทรปรึกษาก่อน
ได้ครับ
ถามราคาถามอะไรได้ก่อนที่จะมาโอเควันนี้ผมขอบคุณนะฮิมมากครับ
ครับ ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะพารถเราเนี่ยไปแปลงโฉม
เอาชมใหม่อีก
นั่นคือไป car care
คาแคร์อีกต่อ
โอเคครับไป
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับนะสวัสดีครับ
เจอกัน